มแล้วทุกคนครับตอนนี้ผมก็เจอจอห์นวิกนะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DIEMAYER แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับเกม GTA V นะซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมารับบทเป็นจอห์นวิกและเพื่อนของผมเนี่ยก็จะมารับบทเป็นโจ๊กเกอร์นะในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำการระเบิดความฮาความเกรียนในเมืองลอสซานโตสนะจะมันจะฮาขนาดไหนก็เชิญรับชมกันได้เลยโอเค เราไม่พูดมากแล้วเราไปเจอกันในเกมเลยครับไป
แย่ละแม่งเอ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งกูมาเจอจอห์นวิกว่าอ้าววันนี้เอ้ยจอห์นวิก
ไอ้เหี้ยจอห์นวิกหน้า หน้าเหมือนว่ะหน้าเหมือนไอ้เหี้ยเอ้ยสุดยอดเลยว่ะฉาย
จอห์นวิกตาย
จอห์นวิก
จอห์นวิกไอ้เหี้ย
โดนระเบิด
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงขว้างทิ้งระเบิดไปเหี้ยเลยเนี่ย
แย่ละ สองดาวแล้วไปแอบก่อนแอบก่อน
จอห์นวิก สวัสดีเพื่อนโอ้ ไอ้
เฮ้ยยังอยู่เลยจอห์นวิกยังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ในกลางถนนเนี่ยอืมแล้วทุกคนครับตอนนี้ผมก็เจอจอห์นวิกนะ เป็นคู่กันเลยเฮ้ยเพื่อนไปทางนี้ดีกว่านี่นี่คันนี้คันนี้ อืมมาเลยมาเลยมาเลย
กูแอบก่อน
มาเลยจอห์นวิก
เอากูขึ้น
ขึ้นมาดิ เออนั่นแหละมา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 
มึงเล่นเหี้ยอะไรกันวะ
มาเลยไป นี่โจ กูโจตำรวจที่หกดาวเลย
ไอ้เหี้ยเอ
ตอนนี้ช่ว้ยกันไว้แต่ว่าไม่กดตำรวจยิงมัน
ย กูต้องไปช่วยมึงสินะ
ข้ามเลยจอห์นวิก อืม
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวพี่ช่วยเองไอ้น้อง
ไอ้เหี้ยกูตายอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูวางระเบิดเอาเฮ้ย ขว้างอ๋อต้องคลิกขวาขว้างเอ้ยอืมตายตายอื
อื
มระเบิดไปซะระเบิดไปซะ
ม อืมไอ้เหี้ยไอ้พวกตำรวจพวกนี้
ระเบิด
อืมอืมอืม
ระเบิดระเบิดระเบิดเออเออโดนยิงตาย
เฮ้ยอ้า ไอ้เหี้ยกูแม่งไม่ได้เจอจอห์นวิกง่ายนะเว้ยจอห์นวิกแม่งปกติแม่งไอ้เหี้ยหลบในเงามืดมามาเพื่อนกูมาหาแล้ว
เอา กูเห็นมันหายไปเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ้าวไอ้เหี้ย
เปิดประตู
นี่ไงจอห์นวิกแม็กดูนี่จอห์นวิก
เดี๋ยวขโมยรถ
เฮ้ยสวัสดีเพื่อน เอ้ยนี่นะเป็นจอห์นวิก
เอ้ย ไหน เอ้ยเอ้ยขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวพาไปเที่ยวขึ้นมาขึ้นมา
เว้ยจอห์นวิก เฮียแม่ง
ทำไมเป็นผมเขียววะ
เลียนแบบกูไอ้จอห์นวิก
ผมเขียวอ่ะ
แม่ง กูไม่อนุญาตให้เป็นมึงจอห์นวิกเออนี่มีแค่กูคนเดียว
เอ้ย
อืมจอห์นวิกเออเดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้น
อ
ตอบผิดื
มไอ้เฮียมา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 ไปเลย
เฮ้ยขึ้นรถมาเลย ขึ้นรถมา ไป
อืมเราสั่งหารจอห์นวิกละจอห์นวิกฆ่าจอห์นวิก ไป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 
ขี่มาแล้วเฮ้ยแย่ละล้อล้อ ล้อพังเฮ้ยล้อเอาไอ้คันนี้เอาคันนี้อ่ะ
ล้อ
<laughs> โดน ไปคันใหม่ไปคันใหม่ขโมยใหม่
โจ๊กเกอร์ หนีก่อนไอ้เหี้ย
ครับ หนีก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน
ไอ้ตายดิ
เฮ้ยขึ้นบันไดขึ้นบันไดขึ้นบันได
อ้า ไอ้เหี้ย
ขึ้นบันไดก่อนขึ้นบันไดก่อน เป็นไง รอด
รอมาอีก multiverse หนึ่งไอ้เหี้ย
เฮ้ยรอด อืมเนี่ยบัมเบิลบี
บอมเบย์มามาไปด้วยบอมเบย์กายล่าง มาไว้ให้แล้วน้องไปทางนี้เลย อืม
อืมเฮ้ยพวกนี้ไม่เคารพกฎจราจรเลยอืม <laughs>
<laughs> แล้วเราอ่ะอืมไอพวกนี้แม่งต้องโดน เฮ้ยด้านหน้ามีคนมาแบงค์ กูกูอยากส่องเลยถอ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 ย
ฮะ คนอะไร เฮ้ยมันมันมันขายมันซื้อปืนอยู่เอามาเลย
เออซื้อปืนเลยเออเอามันเล่นไปเล่นมัน
เอามาเลย
ไอเฮียแม่งพวกนี้ ไอเฮีย
เออไอ้พวกปืนกระจอก
อืมพี่ของจริงจอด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 
เจอปืนกู
ลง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 มา
อ่ามามา มึงเจอด้ามปืนกูแน่ มึงออกมามึงเจอแน่
อืม อืม
เฮ้ยรถมันเลยเนี่ยรถมันเท่มากเลย
ใช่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 
เฮ้ยมันล็อกมันล็อกไอ้เหี้ยยิงยางแตกเลย
นี่นี่นี่ล็อกเหรอ
นี่แน่
นี่เลย
ระเบิดระเบิดระเบิดเลย
ล็อกเหรอ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
รอเล่นมันไอ้เหี้ยรอเล่นมัน
<laughs> รอเล่นรอเล่นมัน
รอรอเล่นเล่นรอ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 เลยรอไอ้เหี้ยงอกมาโดนกูแน่ไอ้เหี้ย
รอ ดีนะตำรวจไม่เล็งไม่เล็งกูอยู่เดี๋ยวถ้ามันออกมากูจะสอยมันเอง
เออ เดี๋ยวกู เดี๋ยวกูเออเดี๋ยวกูแอบไปนี่กูแอบไปนี่ แหมตำรวจมาเลย อืม กูจะหลบยังไงเนี่ยหลบดิ <laughs> ไอ้เหี้ยผมมอง ซื้อปืนอยู่ไม่รู้รถมันระเบิดไปแล้ว
อืม งง
งง อืม เฮียร้อยตำรวจเข้ามาแบงค์ตำรวจถ้าตำรวจเข้ามาเอเจ้าของร้านเฮ้ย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 ไอ้ยิงคุณเจ้าของร้าน
อะไรอะไรมันเข้าไปแล้ว
เออ
มันเข้าไปแล้วเพื่อนอ่ามันเข้าไปแล้ว
มันไม่มีรถแบงค์ รถมัน
ยิงเลยยิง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 นี่แน่กูยิงมันแล้วนี่ค่ะตายซะ
ไอ้เหี้ยแม่งกูแม่งไอ้เหี้ยมาด้วยมาด้วยไปด้วยไปด้วย ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
มันเป็นรถตำรวจ
มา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  ไป
กูฆ่ามันเรียบร้อยแล้วไอ้นั่นอ่ะ
โอเค ไปเลยเพื่อน
เออยิงเลย
ไอ้เหี้ยได้ไปหกดาววะไอ้เหี้ย ชีวิตกูเนี่ย
ทำไมกูไม่เข้าใจเหมือนกัน
วนเวียนอยู่แค่นี้แหละไอ้เหี้ยไม่ไปไหนสักทีไอ้เหี้ย ไปนะครับดีกว่าเว้ย
เอาเลยเอาเลยไปเร็ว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 
กูเข้าไหนขับก่อน
เร็ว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 
เร็ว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 
นี่ไงกูเข้าแล้วกูเดินเข้าแล้ว
เข้าด้วย
นี่กูเข้าไปเลย
อืมหนีเลย <laughs> นี่ต้องมาเข้าอืมกูมาเที่ยวก่อนตำรวจจะเพิ่งจับกู จะเพิ่งจับกูกูเข้าก่อนตำรวจเข้ามานี่ไม่ได้เว้ย มามาดิโจ๊กเกอร์อืม ซื้อเลย มา มาเพื่อน
ป่ะ
มา <laughs> นี่ตำรวจแบบแนบเนียน
ซื้อตั๋วหน่อย
อืม
โอเค
มาแล้วไอ้น้อง
อืมเพลง่
นี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ขอวิสกี้หน่อย
เอ้ย เอาวิสกี้เหรอ อืมยำ
เอาแพงที่สุดเลยนี่ อ้าวซื้อไม่ได้นี่หว่า
<laughs> เงินได้พอเหรอ
ห้าสิบห้าเหรียญเฮ้ยพอดิเงินกูมีเยอะตาย
เย่ โจ๊กเกอร์ไม่มีเงินมาว่าไงมันไม่มีทางเว้ย
นี่ หนึ่งช็อตน้องเอามาให้พี่
เออแจ๋ว
อืมกระดกเลย
อืมเติบอ
ปื๊บอืื
ม
ม กระดกเสร็จแล้วก็ต้องไปเต้นซะแล้วอืม
<laughs> อืมมาเลยน้อง
เออเดิน เดิน
อืม <laughs> ซอสแซดพี่มาแล้ว
อืมโว้ย
เจ๊
อืมเต้นเลย
อืม <laughs> อืมเต้นเลยน้อง
เน่
อืมอืม
เน่ อืมอืม
เออเจ๊ะเจ๊ะเจ๊ะ
นี่
อื
นี
ม
่
<laughs> โยก จอห์นวิกโยก
นี่ <laughs> โยกโยกโยก
<laughs> ไอ้ได้ ไอ้จอห์นวิกมันโยกไอ้ยังมันเต้น ไอ้โจ๊กเกอร์เต้นอะไอ้เหี้ยเรื่องปกติไอ้จอห์นวิกเต้นไอ้เหี้ย
นี่นี่ <laughs>
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยเลยแม่งท่าเต้น เอาติดดาวอีกแล้วกู
โจ๊กเกอร์นี่แม่งไอ้เหี้ยแม่งไม่ถูกกับตำรวจจริงๆว่ะ อืม
แอบก่อน
กูทำให้มึงแม่งหายโศกหายเศร้าเอง
เฮ้ยเฮ้ยคนคนเนี่ยข้างหน้าเราสองคนนะ
นี่
เดี๋ยว ไอ้
กูทำให้มึง
ไอ้เหี้ยหวันช็อตเลย
กูทำให้มึงหายโศกหายเศร้าเองไอ้น้องไป reset ซะ ตอนมึงมาตีหัว มีมอเตอร์ไซค์ด้วยป่ะ กูนอกระบบวะเก็บตังค์กูนอกระบบด้วย
เฮ้ยเจอมอไซค์ละ
เฮ้ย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 แม่งชนคนได้ไงวะ ตาย
นี่แน่นี่แน่ขอมอไซค์หน่อยพี่ขอมอไซค์หน่อยน้อง
นี่เรียบร้อยนี่ ไม่เป็นไรเจ๊ผมเคลียร์ให้ละ
ไปเลย
มาหาพี่เลยน้อง <laughs> มาช่วยหน่อย
เอาติดดาวอีกแล้ว มา
มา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 ไอ้เหี้ย ซี บี อาร์ สามร้อยหรือเปล่าวะไปแล้ว
ไปเลย
อืม
อืม
อันนี้มีคนว่ะ
ไอ้รูปหน้าลิงหรือเปล่าวะ
อันนี้มีคนว่ะ ตามไปเลยตามไปเลยนี่แหละเราไปล่าอาณานิคมดีกว่าที่นี่ถิ่นเราละโจ๊กเกอร์กับจอห์นวิก
เออ
<laughs> อืมมาละ
เสื้อผ้าไม่ใช่เหรอเนี่ย
เออใช่เอ๊ะรถคันเดิมเลยไอ้เหี้ยเจอ
เอ้เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
เจอเจออืมหลบเพื่อนหลบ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 
นี่ขอ อ่ะฮะ
อืมนี่ไอ้เหี้ยกูไม่ต้องการ
อ่ะ โอเค
นี่
แตกไปซะมึง
เออนี่แหละรถระเบิด
อืมเข้าร้านเข้าร้านเสื้อผ้าเฮ้ยมันไปเปลี่ยนเสื้อ
เปลี่ยนเสื้อแล้ววะ
เออ
โอเคได้มันเปลี่ยนเสื้อใช่ไหมแป๊บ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 
เฮ้ยเราอยู่เราอยู่แบบอยู่ที่สูงไหม แล้วก็ส่องมันเวลามันออกมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูมีกูมีวิธีดีกว่านั้น
ยังไง
ขึ้นโอ้ยขึ้นมาขึ้นมา เพื่อน เอาระเบิดป่าเข้าไป
เบอ เดี๋ยวเดี๋ยวใครอยู่ข้างหลังวะเอ้ยเอ้ยมีคน
เฮ้ ยเฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย
หนึ่งตัวเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงมึงระเบิดกูทำไมวะ
กูจะระเบิดปลาเข้าไปในร้านไอ้เหี้ย
เอาแล้วยิงกันแล้วตุยกันแล้วมึงเอาแล้วมึงเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยเฮ้ยแบงค์ช่วยกูด้วย ไอ้เหี้ยเล่นกูว่า
จะเอาใช่ไหมถือปืนแล้ว
เอาเออ
ไหนมันอยู่ไหน
นี่
นั่น
เฮ้ย
เจอมึงแล้ว
เฮ้ย ยิงมันแบงค์ยิงมันเอ้ยเอ้
นี่แน่
ยแจ๋ว
อืมตายไอ้นี่ขี่รถไปไหนขี่รถไปไหน
อืม
ยิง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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงมัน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 ยิงยิงมันไอ้เหี้ยไอ้ก็โดนรถเบียดตายอ่ะ
อืมยิงยิง ยิง อืม
เดี๋ยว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 ไอ้ดีแบงวันนี้มันห้าวตะโกนละ
ได้มันจะชนกู
มา ไอ้เหี้ยเจอ
กูต้องไปซื้อสไนหรือเปล่าวะเนี่ยกูไม่มีสไนใช้
ไม่เป็นไรน้องโมหก มึงดูเหี้ยอะไรทำซาอะไรน้อง
มา
โอ้โห
กูจะไปช่วยมึงเดี๋ยวนี้แหละ
เออ
อยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่
เออ
เจอหน่อย
ไอ้ยิงมันดิ
รถคันนี้แรง
ไอ้เหี้ย อือหือยิงไม่ใครยิงกูวะ
เยอะละมึงโดนโอ้มึงโดนลุมฉายไม่ได้ละ
ไอ้เหี้ย
อืมไปช่วยซอสนะ
แซดที่ด้วย
ซอสโดนยิง
ที่นี่
เจอกูแน่ รถคันนี้
ก่อการจลาจลแล้วไอ้เหี้ย
อือ
ตาย
หนีไปไหน หนีไปใช่ไหม
เอ้า ไอ้เหี้ยแม่งโปรอ่ะ
มันโปเหรอ
ใช่
มันไม่โปหรอกมันเจอกูแน่กูมีปืน
ไอ้เหี้ยแม่งเต็มหัวไปไอ้เหี้ยไม่ตาย
มหาการอยู่ อย่าปืนมหาการมึงเจอกูแน่
ไอ้เหี้ยแม่งมันขับเป็นโปร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิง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 เอ้าไม่ตายไอ้เหี้ยไม่ตาย นี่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 ไอ้เหี้ยไม่ตายแย่แล้วปืนลำแสงเอ่ยเฉยกูอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันไม่ตายแม่ง ไอ้เหี้ย โอ้โห
แย่แล้วสิ ทำอะไรมันไม่ได้แล้ววะ กูต้องเข้าไปใกล้ๆเอาปืนตบหัวมันแน่
นี่นี่ปืนนี้ปืนนี้ นี่
วิ่งไปใกล้ปืนตบหัว
เอ้ย อืม
เจอกูแน่กูจะเอาปืนตบหัวมึง
เออ อ้า
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มาเฮียที่นี่แม่งเดี๋ยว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 ไอ้เฮียปืนมาดิวะ มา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 โอ้โหแม่งแยกร่างเออ
เฮ้ยไปซื้อปืนดีกว่า
เออ ไอ้เหี้ยแม่งนี่ก็ยิงไม่ตายเออ
ไอ้นี่มัน
เออไอ้เหี้ยแม่งพวก
นี่ก็ยิงไม่ตายอีกแล้วไอ้พวกโปไอ้พวกแข็งแกร่ง
ไอ้เหี้ยแม่งผิดมนุษย์มนายอะไปละ อืมขึ้นรถเลย
ไม่ไหว
เปิดประทุนต่อสายตรงจอห์นวิกต่อสายตรงตำรวจมาเห็นพอดีไอ้เหี้ยวิบากกรรมกูอีกอะ
ซื้อปืน
เหี้ยนี่ต้องโดน
อยากได้ปืนนี้ครับ
อืมหนีไอ้น้อง
ซื้อ ซื้อเรียบร้อย
อืม
จะซื้อปืนยังไง
รถพี่เร็วไอ้น้อง
นี่เหรอ
อืมใช่
อ่าซื้อไป
อืมเอ้ยเดี๋ยว
ซื้อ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 
ไม่ใช่มันหลบไปหลบไปรถแล้วแย่ละ
นี่
อืม
อ่านี่
เชี่ย
มี sniper แล้วกูจะยิง
พวกนี้ต้องโดนกู
snipe ใส่หัวมัน
ได้
ไอ้พวก กูจะยิงมึงกลางหัวเอ้าหายเลยมันหายไปวะมึงหายตัวไอ้เหี้ยหายตัว
มึงไม่ตายเออ
อุ้ย
กูไปละ ยิงไอ้เหี้ยนั่นตาย ไอ้เหี้ยมาเจอรถกูไอ้เหี้ย
นี่ นี่
อืม
นี่โอ้โห ยิงไงก็ไม่ตายเหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่ตายวะ
เออ
แม่งพลังเยอะจริงๆ
เฮ้ยมันขี่รถมาทางกูมันขี่รถมาทางกู
ไอ้เหี้ยมาช่วยกูด้วย
เฮ้ยขี่รถมาทางกูแย่แล้ว นี่เข้าเลยเข้าในนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยช่วยกูหน่อย
ไอ้พี่
ช่วยกูด้วย
ยืมมอเตอร์ไซค์หน่อย
ช่วยกูด้วย แย่ละ
มาดิเลย
เออเจ้าของร้านยิงกูแตกอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมีมีคนตีไอ้เหี้ย โอ้ยไอ้เหี้ย
เหี้ยไม่ขี้โกงอะ
แม่งโคตรเซ็งเลยเหี้ย
A few moments later.
ทำเหี้ยอะไรตรงนี้ตั้งนานไอ้เหี้ยจอห์นวิก
พวกนี้แม่งมันมีพลัง มันมีพลัง
เหี้ยแม่งจอห์นวิกเหี้ย
ไปละ เอ้ยโดนยิงอีกแล้วใช่กูอยู่นี่โอ้โหกูโดนยิงมันยิงกูไม่หยุดเลย
ไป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 แบงค์เออไปเลยหนีก่อนหนีก่อน หนีก่อนหนีก่อนเพื่อนหนีก่อนเพื่อน
เออ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มันจะตามมาไหมเนี่ย
อืม หนีไอ้เหี้ย ไปเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อืมน่าจะน่าปลอดภัยนะเพื่อน
โอ้โหเลยเลยเลย
<laughs> มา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  <laughs> ลงเลยขึ้นรถเลยไปเฮ้ย
ว้า
ไม่ได้จะปลอดภัยอ่ะ
ไอ้เหี้ย แล้ว ไอ้เหี้ยมันตามไม่เลิกเลยพวกนี้เออ
ไอ้เหี้ย
มันมันเล่นมันเลยเออ โอ้โห้
โอ เหี้ยรถ
โอ้โหขอบขอบใจไอ้เหี้ยขี่
ยิง
มันเอาเราไม่หยุดเลยมันเอามันจี้ไม่หยุดเลย
ไอ้เหี้ยหนีแล้วแม่งหนี
แย่แล้ว หนีอยู่หนีอยู่
ไอ้เหี้ยมหากรรมดายวิกกับโจ๊กเกอร์
ไอ้พวกนี้
หนีเร็ว
หนีหนีอยู่
อืมหนีเว้ย
เฮ้ยมันตามเร็วมากมันตามไม่หยุด
เดี๋ยว มันตาม เออเรา
ตามไม่หยุดเลย
เออหนีไปเลยหนีไปเลย มันไปมันอยู่ไหม
ล้อยางแตกเลยไงวะ
เฮ้ยหลบกลับหลังกลับหลังมันมันอ้อมเรามาอีกทางนึงชิบหายแล้ว ไอ้เหี้ยมันมันแกเราไอ้
มันยิงไม่ยั้งเลยโอ้โหติดกลับเลย
ไอ้เหี้ยรถกูไม่อยู่อะไรไอ้เหี้ย
เออบูบีแล้วเออเออ
ไอ้เหี้ย
เออ
ยิงไม่ตายไอ้เหี้ย
เฮียไม่ไหว นี่
อืมนี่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 รถเรายังไหวอยู่รถเรายังไหวอยู่รถเรายังไหวอยู่
นี่นี่นี่ โอ้ยบังคับอย่างยากเลย
รถเรายังไหวรถเรายังไหวอยู่
เฮ้ยเจอรถแดงแล้วเอารถแดงเอารถแดง
เออรถแดงก็แดงอืม
เออนี่แหละ
มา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 
รถแดงขี่รถแดงเลย
มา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 
รถแดงขึ้นรถแดง เร็ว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 เอาขึ้นยังไงวะ
เปิด
ไอ้เหี้ย
แบงค์อยู่ไหนขึ้นมาเพื่อน
กูอยู่นี่กูอยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรถก่อน
ขึ้นมาขึ้นมาเร็ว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 
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ไปเลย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 
ไปเลย
นี่แน่ยิงเลย
ไอ้เหี้ยปิดเพลงดิไอ้เหี้ย อืมมาแล้วเว้ย
อืมมาดิมาดิ
หนี มา หนีครับมากำหนี
อืมนี่นี่นี่ มันยังจะตามมาอยู่
กูเร็วเว้ย ไอ้เหี้ยรถตำรวจ อืมจกสายไฟ
มาอีกแล้วโอ้ยมันดูมันพุ่งกระจายเลย
ตามเราไม่ทันหรอกเว้ยเรามีรถสีแดง
นี่เนี่ย เฮียตามไม่หยุดเลยแม่ง
ไอ้เหี้ย มันแค้นเราบอกว่าแม็ก
ไม่รู้ ไอ้ปิวเลย โอ้ยอย่าลักษณะนี้ไม่ดีนะมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยกูไปไม่ได้ไอ้เหี้ยได้อยู่ได้อยู่ได้ได้ได้ค่อยค่อยเออ
พุ่งชนเนี่ย ค่อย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  ค่อยไปเร็วค่อยค่อย
เออค่อยไปค่อยไป
เฮ้ยรถมันพลิกรถมันพลิก
อืมรถมันพริก <laughs> เผ็ดมากเลยนะรถพริก
ต่อไปต่อ อืม
อืมลอย
โอ้ยพุ่งข้าม
ของจริงไอ้น้อง
หนีมันให้ได้หนีมันให้ได้ภารกิจเราคือต้องหนีมัน
รับทราบ อืมแต่ก่อนนะเพื่อนก่อนจะหนี
เฮ้ยขี่เรือเรือเรือมีไหมโอ้
<laughs>
ใครไม่รู้มึงชนใครเนี่ย
ไอ้เหี้ยใครวะเนี่ยโทษทีวะเพื่อน
นี่ยิงเลย ไอ้นี่ก็อมตะอีกแล้ว
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยฉายลงมา
ไอ้เหี้ยแต่ละคน
หาเรือหาเรือหาเรือมีเรือไหมเราต้องไปหาเรือแล้วเราไปลงน้ำกัน
ได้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 หาเรือหาเรือ มามามา
งานนี้ต้องหนีทางน้ำแล้ววะไม่งั้นมันตามพลิกแผ่นดินแน่
ไอ้เหี้ยมันล่าเราไม่เลิกแล้ววะไอ้เหี้ย
อ้าวอีกแล้วพุ่งไปแล้วไอ้นั่นนี่แล้วรถมาใหม่ด้วย
ไอ้เหี้ยตรงนี้ไม่น่าจะมีนะสเก็ตไง
ไม่เยอะ
จะสเก็ต
ตรงไหนวะ
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
มันขี่ได้เออเออ
มาเลยหนีเร็ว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 
ไปไปไปเร็ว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 โอ้ยโดน ไอ้เหี้ยกูจะตายแล้ว
ลึกขึ้นแล้วอืม
เออเอ้ยมันก็ขึ้นตามไอ้เหี้ยแล้วก็ขี่เจส
ขึ้นแล้ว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  คือเจตสกีไอ้เหี้ยมีกุญแจห
ไอ้คนละคนละ
นีแล้ว
ไอ้เหี้ยไปแล้วลุยไปหนีเฮ้ยมันตามด้วย
มันหนีเอาหนีแล้วมันตามไอ้เหี้ย
เหี้ยมันตามมันตามไอ้เหี้ยตามล่าวิ่ง
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันหนี
ไปแล้วมันวิ่งแล้วมึงตายเนี่ยฉาย
ไอ้เหี้ยมันตามกูไม่เลิกเลยว่ะ
เออ
ไอ้เหี้ย
เหี้ย จนวิ่งแตกแล้วเอาแล้วมันหันมาหากูแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เอาแล้ว โอ้ย
อีสานูน
เออ ไอ้ยิงจงยางกูแตกเลย เออยิงจนยางแตก
อีสานนูน ปืนเลเซอร์เจอปืนมนุษย์ต่างดาวกูแน่ไอ้เหี้ย
กูจะชนมึงเจอแน่
มันตำรวจดีป่ะ
นี่แน่ชนเลย
เฮ้ยแบงค์ที่นี่แบงค์เหี้ยก่อการเกิดการจราจรแล้วว่ะ
ชน
นี่
ชนชนชน
เออ อ่า
ชนชน ชนชนนี่เนี่ย
ไอ้เหี้ยมีแต่พวกโป้ยอะ
ไม่ต้องไปไหนละ อืมชน เรือไปไหนไม่ได้ละ รถกู
สวัสดีเพื่อน
ยางแตกเหี้ยกูโดนมันทรม
สวัสดีเพื่อน เออ
าน ทรมานยางอุ้ยอ้าว รถกูกันกระสุนไอ้น้อง
อื ม
โอ้ดูมันล่อกูด้วย มันรู้ โอ้มันเอาปืนผู้ยิงกูมึงจะมามึงก็มาเลยเออตายเลย
ไอ้เหี้ย ลอย หน่วยสวัสดเลย อืมมาอะไรเงี้ยเดี๋ยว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 อย่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไอ้พวกโป
ช่วยกูด้วยแบงค์
กูโดนกูโดน
อ่า
โดนข้ามเรียบร้อยแล้ว ฮือ
เจอแล้ว
ไม่ตาย ฮือเฮ้ยมันตายแล้ว ฮือมันตายแล้ว
อืม
เฮ้ยกูฆ่ามันตายแล้วรอบนี้
อืม
มัน
เงาใคร
เฮ้ย
เหี้ย
เอ้าไม่ตายอีกโผล่มาเฉยเลย
เฮ้ยยิงดิวะไอ้เหี้ย
นี่ อ่าตายเฮียเฮ้ยเราฆ่ามันตายแล้วว่ะเราสามารถฆ่ามันตายแล้วรอบเนี้ย
ไอ้เหี้ยได้แม่ง จริงดิ
เออแต่มันวาร์ปกลับมาที่ที่เราได้ตลอดเลย
เออ
<laughs> มันตามล่าเราได้ตลอดเลย
อ่า ไอ้เหี้ยได้แม่งแค้นกูจัดเลยอ่ะ
สอดส่อง
สอดส่องแป๊บ หวัดดี ขึ้นรถล่ะ มึงจะขึ้นรถละไอ้น้องพี่ไม่ขึ้นพี่ไม่อนุญาต
กูจะส่องมันมันก็ส่องกู
ให้จราจรนี้อ่ะอยู่ตรงไหนวะไอ้นั่นอ่ะยิงมันเลย
ไม่อยากสู้กับมันเลย เจอกูแน่มึงเล็งกูอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวกูยิงมึงบ้างแหละ นี่แน่
อืมไอ้เหี้ยแม่งวาร์ปได้เหรอวะ
นี่ตายแล้วกูฆ่ามึงสักทีมึงตายเป็นไง
อืม อืม
ไอ้ขี้โกงไอ้เหี้ยว้ามาหากูได้
อืมไอ้เหี้ยกูไม่ยอม
อืม
แปลงมารับกูด้วยเพื่อน
โอ้ยโอ้ยโดนอีกแล้ว
เหี้ยเปิดประตูไอ้คันนี้ก็ได้วะไอ้แดงมานี่ อืม
อืมรถเร็วรถเร็วเฮ้ยกูมาแล้วกูมาหามึงแล้ว
มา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 เพื่อนมาเพื่อน
ไหนมึงอยู่ไหน ไหนอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่มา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 
กูอยู่นี่ มันไล่กูอยู่ไอ้นั่นมันไล่กูอ่ะ
ไอ้เหี้ยเหี้ยกูมาช่วยแล้วกูมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
คนเดิมเลยที่มันไล่เราอ่ะ ไป
ไอ้เหี้ยมึงไม่ให้กูขึ้นแหละ
เอา
ไอ้เหี้ยดูกูท่าขึ้นกูดิไอ้เหี้ยไป
<laughs> ไปละ กูว่าเออนั่นนั่นดูมันใครเนี่ยใครยิงมาอ๋อนั่นล้อล้อล้ออีกแล้วไอ้
ไอ้เหี้ยได้แบง
ล้อเล่นในนั้น ไอ้
แบงแบงแบงปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมัน
ไอ้ ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตายแล้วเลย
สวัสดีจ็อกเกอร์ โอเคแบงค์มา
มันล่าเราไม่หยุดเลย
เออมานี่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 พอแล้วพอแล้วเราไม่ต้องโอ้โห
โอ
อะไรวะเนี่ย
้ ยมันไม่ มันไม่หยุดมันแค้นเรามากไอ้พวกนี้
เอ้ยมันแค่นี้ โอ้ย
จะยิงมันฉายถอยไป
มึงได้ฆ่ามันยังไงวะ
อืมมันมัน มันไม่ได้อมตะแล้วเว้ย
จริงดิ
ไม่ได้อมตะแล้วเออเราฆ่ามันได้
อยู่ไหนวะ
อ๋อ
อืม
โดนระเบิดอะไรไม่รู้
ไอ้เหี้ยโดนปืนกูไอ้เหี้ยแต่กูยิงมันนะเออ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เออ
เออนั่นแหละมันตายแล้วโอเคเก็บเก็บเงินเก็บเงิน
ฆ่ามันเออเยี่ยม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  เก็บงาน
เฮ้ยมาอีกแล้ว เออตายตายมึงเกิดมากูจะยิงมึงเรื่อยๆเลยมึงมามึงมามึงมา เป็นรอนรอโดมันนี่
อืม
เออเออฉายมานี่เฮ้ยกูยิงมัน
ยิงมันยิงมันยิงมัน
ยิงป่าซ้ายขวาป่าซ้ายขวา
มาเลย
มามา
มึงเกิดเลย
ยิงมันเออนั่นแหละ เออเกิดมามึงเกิดมาเนี่ย
นิ่ง นิ่ง มึงนิ่งไอ้เหี้ยมึงเจอไอ้เหี้ยแคมจุดเกิดไอ้น้อง
อืมมึงมาเลยมึงมา
จุดจบสายโปร
ว้าไปเลย
นี่ไงยิง
นี่นี่นี่ตาย
นี่
ตาย
combo combo แบงค์อย่ายืนอย่ายืนตรงนั้นออกมาออกมาออกมาอย่ายืนตรงนั้นไกลหน่อยไกลหน่อย
อ่ะ อยู่ไกลๆแล้วกัน
เออไกลหน่อย มาเลย
เฮ้ยมึงจะเกิดเหรอมึงจะเกิดเหรอมึงจะเกิดที่เดิมเหรอ
มาไหม
เฮ้ย
นี่ยิงมัน ยิงเออ
เออตาย
เฮ้ยแต่ศพมันจะเกิดด้านล่างนะแบงค์แย่ละศพมันตกไปว่ะซ้ำมันรอรอรอเออ
อ่า กูปืนยิงอะไรเออเออแย่แล้วตำรวจ
เออเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตำรวจยิงกูกูจะแตกแล้ว
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันไม่เกิดแล้วว่ะมันอยู่ไหนไม่รู้แล้วว่ะ
อยู่ล่างมันอยู่ล่างตีนเนี่ยศพมัน
มันได้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่เหี้ย
เออโดนตำรวจยิง <laughs> ตาย
ไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้เหี้ยเจอปืนกูไอ้น้อง
เออมันเอาร่างแยกมาเออ
ล่างแยกเออ
ไอ้ตำรวจแม่งก็ยิงกูเอายิงกูเอา
อ๋อนี่ไอ้นี่ไอ้นี่โอซิที่ว่าไอ้เหี้ยเกือบยิงมึงละเฮ้ยนี่กูเท่เว้ย อืมกูจอห์นวิก
โอ้ยตำรวจ โอ้โหหลายคนเลยมาเอากูเอาเอาคนเดียวเลย
จอห์นวิกเออจอห์นวิกนะโจ๊กเกอร์แม่งหนีตำรวจ
โอ้ย ตามพล็อตเรื่องเลยกูเยอะเลย
ไอ้เหี้ย
ทำไมมันแปลกๆไปว่าตำรวจมันมาเอากูอย่างเดียว
อ้า
<laughs> บิ๊ก
วิกล้ม เพื่อนเดี๋ยวกูวิ่งเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูวิ่งหาเดี๋ยวกูวิ่งหา
หายไปแล้วนี่หว่า
อย่าเพิ่งหาเรื่องตำรวจนะ อย่าเพิ่งหาเรื่องตำรวจไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่ได้หาเรื่องใครเลยตอนนี้
ลงมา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 หากูหน่อย
โอเคโอเค เนี่ยเออ ตายเลย ไอ้เหี้ยตายเลย
ลงมาหากูไม่ได้บอกให้มึงลงมาสภาพนี้
<laughs> ไอ้เหี้ยโดดลงเลย
ไอ้เหี้ย
ก็จบไปแล้วนะสำหรับเกม GTA V ออนไลน์ในวันนี้นะเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับโจ๊กเกอร์แล้วก็ดายวิกที่มาป่วนเมืองในวันนี้หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะครับผมที่ผมหายไปนานเนี่ยก็เพราะว่าผมช่วงนี้เนี่ยหมดไฟอย่างมากเลยนะก็หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจกันนะแต่ผมเนี่ยก็มาทำการตัดคลิปแบบยาวๆนะให้ทุกคนเนี่ยได้รับชมกันแล้วครับหวังว่าทุกคนจะไม่โกรธกันนะครับสำหรับใครนะที่เข้ามารับชมจนถึงตรงนี้ผมก็ขอขอบคุณขอบพระทัยจากใจจริงเลยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ด้วยคลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ